อินทผลัม ไม้ยืนต้นตระกูลเดียวกับปาล์มที่ปัจจุบันได้รับความนิยมในประเทศไทยโดยเฉพาะพันธุ์บาฮีที่ส่วนมากนิยมรับประทานผลสด ซึ่งพันธุ์บาฮีนับว่าเป็นพันธุ์การค้ายอดนิยมที่ให้ผลผลิตสูง เป็นที่ต้องการของตลาดทั้งในและต่างประเทศ อินทผลัมเป็นพืชแยกต้นเพศผู้และเพศเมีย การขยายพันธุ์ต้นอินทผลัมเกษตรกรจะต้องปลูกให้ได้ต้นเพศเมียเท่านั้น แต่การเพาะเมล็ดอินทผลัมนับว่ามีความเสี่ยงที่จะเกิดการกลายพันธุ์ แล้วยังมีความเสี่ยงสูงที่จะได้ต้นเพศผู้มากกว่าต้นเพศเมีย ทำให้เกษตรกรส่วนใหญ่ได้รับความเสียหาย โดยเกษตรกรรายใหญ่มักเลือกซื้อต้นกล้าอินทผลัมที่เกิดจากการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อจากต่างประเทศที่ปัจจุบันมีราคาสูง ทำให้เกษตรกรต้องเจอกับต้นทุนที่สูงขึ้น
การเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อเนี่ยประโยชน์ของการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อคือหนึ่งคือตรงตามพันธุ์ค่ะตรงตามพันธุกรรมสองคือเราสามารถที่จะพัฒนาต้นกล้าในระดับ mass scale ได้ค่ะให้มีจำนวนเพียงพอแล้วก็ลดระยะเวลาถ้าเทียบกับการเพาะเมล็ดนะซึ่งส่วนใหญ่เราจะใช้เพาะเมล็ดแต่การเพาะเมล็ดเนี่ยมันมีปัญหาตรงที่มีการกระจายตัวค่ะมีเปอร์เซ็นต์ที่จะเกิดเป็นต้นตัวผู้สูงแต่การเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อเนี่ยเมื่อเราเอาต้นแม่มาทำมันคือการโคลนนิ่งต้นแม่มาทำมันก็จะได้เป็นต้นตัวเมียเลยลักษณะเหมือนต้นแม่ทุกประการค่ะ
การขยายพันธุ์อินทผลัมด้วยเทคโนโลยีการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อจะเริ่มจากการคัดเลือกเนื้อเยื่อส่วนยอดและใบอ่อนของต้นอินทผลัมเพศเมียสายพันธุ์บาฮีที่มีลักษณะดีมาใช้เป็นต้นแม่ แล้วนำมาเพาะเลี้ยงบนอาหารสังเคราะห์ในห้องปฏิบัติการจนสามารถชักนำให้เกิดการพัฒนาและเจริญไปเป็นต้นอ่อนที่สมบูรณ์ได้
เราสามารถที่จะพัฒนาต้นต้นอ่อนต้นกล้าอินทผลัมนะคะที่เป็นพืชตระกูลปาล์มเนี่ยที่ที่ว่ายากมากและใช้เวลานานเนี่ยสามารถที่เราสามารถที่จะพัฒนาได้เป็น mass scale แล้วค่ะถึงแม้จะทยอยออกก็ตามทีแต่เรามีแนวโน้มเนี่ยจากเซลล์ที่เห็นข้างหน้านี้ค่ะจะสามารถในอีกปีหรือสองปีข้างหน้าเนี่ยเราสามารถที่จะสามารถที่จะขยายพันธุ์หรือผลิตต้นกล้าปาล์มได้เนี่ยไม่ต่ำกว่า ห้าพัน ต้นถึง หมื่น ต้น
สำหรับราคาจำหน่ายอินทผลัมในปัจจุบัน ผลสดมีราคาจำหน่ายที่กิโลกรัมละ ห้าร้อยถึงแปดร้อย บาท ทั้งบริโภคในประเทศและส่งออก ในขณะที่ต้นกล้าอินทผลัมเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อที่นำเข้าจากต่างประเทศ มีราคาสูงถึงต้นละ หนึ่งพันห้าร้อยถึงสองพัน บาท ส่วนใหญ่นำเข้าจากอิรัก อียิปต์ รวมถึงอังกฤษ การนำเทคโนโลยีเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่ออินทผลัมเข้ามาใช้จะสามารถช่วยลดต้นทุนในการนำเข้าต้นกล้าอินทผลัมจากต่างประเทศและเพิ่มโอกาสให้เกษตรกรรายย่อยมีโอกาสปลูกเพื่อเพิ่มรายได้อีกทางหนึ่ง
ในช่วงปีนี้นะครับในช่วงปีนี้ ของที่เราจะออกมาจำหน่ายให้เกษตรกรเนี่ย หนึ่งราคาไม่น่าเกิน หนึ่งพันห้าร้อย บาท นะครับต่อต้น หลังจาก ปีนี้ไปแล้วนะครับเมื่ออะไรต่างๆเริ่มลงตัว นะครับเรามีทุนเพิ่มเติมก็ จะราคาก็จะถูกลง นะครับก็จะถูกถูกลงไปเรื่อยๆเราอยากให้เกษตรกรจับต้องได้ นะครับ
สำหรับเทคโนโลยีเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่ออินทผลัมนับว่าเป็นการขยายพันธุ์ที่สามารถต่อยอดในเชิงพาณิชย์ที่สามารถแก้ปัญหาต้นกล้าอินทผลัมราคาสูงที่เกิดจากการนำเข้าช่วยลดต้นทุนและเพิ่มรายได้ให้แก่เกษตรกร ซึ่งทีมวิจัยและพัฒนาคาดว่าในอนาคตจะมีการจัดทำโครงการร่วมกันในการจัดตั้งห้องปฏิบัติการสำหรับผลิตต้นกล้าอินทผลัมโดยเฉพาะหรือถ่ายทอดเทคโนโลยีแก่ผู้ประกอบการที่สนใจลงทุนด้านห้องปฏิบัติการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อเพื่อผลิตต้นกล้าอินทผลัมในเชิงพาณิชย์ต่อไป